สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านแล้วก็ FC แล้วก็ทุกคนที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับ วันนี้ผมก็จะ เอาเจ้า ตัวนี้ไปต่อนะครับ ตัวนี้เป็นนกเขาที่ผม วางกระดาษเหยียบนะครับ ได้มา2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเสียงเล็กนะครับ เป็นน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเล็ก หน่อยนึงแล้วก็เสียงเล็ก แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียงใหญ่นะครับ แล้วก็ จะ กลางไปใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น เหลี่ยวตันด้วยนะครับ ก็เริ่มสู้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ คูแล้วก็ร้องแล้วก็ อยากจะลองเอาไปต่อดูนะครับ ว่าจะ หมานหรือเปล่านะครับ ลองเอาไปต่อดูว่าจะเข้าป่าแล้วมันจะขันหรือเปล่านะครับ นี่เป็นเสียงของเขานะครับ ก็จะขันประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะ เอาเพนียดตัวนี้นะครับ เอาไปเปิดตาพร้อมกับเจ้า นำโชคนะครับ ผมให้ชื่อว่าเจ้านำโชค เพราะว่าเป็นเหลียวตันนะครับ เหลียวตันเขาว่าเป็นนกที่นกมงคลหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ผมก็ไม่เคยจะ ได้รู้อะไรมากนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งจะเลี้ยงนะครับ อันนี้เราก็มาขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็ นกก็เพิ่งจะ เอามาลงต่อนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจ ผมก็จะ คลิปก็อาจจะทำแบบรวดๆนะครับ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีวันนี้ลมมันแรงนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เชือก ช่วยดึงด้วยนะครับ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ ไม้เส้าก็เป็น เส้าสเตนเลสนะครับแล้วก็มันเล็กแล้วก็มัน อ่อนด้วยนะครับลมแรงด้วยกลัวมันหักนะครับ ก็ใช้เชือกช่วยดึงด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาลองมาขึ้นเพนียดต่อนะครับ แล้วก็จะเอาลำโพงมาช่วยนะครับเพราะ ไม่มั่นใจว่า ไม่เคยเอามาแล้วเข้าป่าแล้วมันจะขันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขันก็จะได้เอาลำโพงช่วย เรียกนก เรียกนกป่านะครับเพราะว่า ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่ามันจะหมานหรือเปล่านะครับ ลมแรงมากเลยครับ เจ้านำโชคไม่เคย ขึ้นเพนียดด้วย รู้สึกเขาจะกลัวด้วยนะครับ ไม่ยอมขันจริงๆด้วยครับ ต้องใช้ลำโพงช่วยนะครับ
Okay.
ได้แล้วครับพี่น้องโอ้โหลุ้นจนนั่งไม่ติดเลยครับ แม่ เจ้านางโชคก็ไม่ยอมร้องเลย เป็นครั้งแรกของเขานะครับก็เป็นธรรมดาพอดีเพราะว่าเป็นนกใหม่เพิ่งจะเอามา เข้าพเนียดครั้งแรกแล้วก็เพิ่งจะ เป็น นกใหม่นะครับเพิ่งจะเอามาเลี้ยงได้ เกือบ2 เดือนเองครับ ก็ถือว่าเขาเก่งแล้วนะครับ ถือว่าหมานแล้วนะครับเยี่ยมครับพี่น้อง สุดยอด โอ้ผมนี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีก ลุ้นมากเลย ลุ้นกันจนนั่งไม่ติดเลยครับ ในที่สุดก็ได้ครับ เปิดตาได้แล้วครับ เจ้าน้ำโชคและเพนียดใหม่ สวยมากเลย โดนหลายครั้งไม่ยงมา โดนแล้วก็ผ่านโดนแล้วก็ผ่านไม่ยองเกาะ แม่ผมนี่ ลุ้นแล้วลุ้นอีก ลุ้นจนหมดหวังแล้วนะเนี่ย สุดยอดครับ เยี่ยมเยี่ยม โอ้แข้งใหญ่สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง งามมากเลย เจ้านำโชคมันยังไม่ยอมสู้นะครับ เพราะมันยังกลัวๆอยู่ เฉลยตัวแรกของเขานะครับ แต่พอดีเขาเป็นนกใหม่ยังไม่สู้นกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สุดยอดครับ มันๆครับวันนี้ สวยงามมาก โอ้ แข้งอย่างสวยเลยครับพี่น้อง แข้งใหญ่แข้งสั้น โอเคครับ เฮ้ย กลับได้